เมื่อผู้ใช้งานนะครับได้ทำการเข้ามาสู่ระบบแล้ว ในหน้าจอนี้จะเห็นหน้าจอทั้งอาจารย์และนักเรียนนะครับ ผมจะขออธิบายเมนูของอาจารย์ก่อน โดยเมนูของอาจารย์นั้นจะมีการใช้งานต่างๆนะครับ ที่คล้ายกับของนักเรียนนะครับ มีอยู่ด้วยกัน 5-6 เมนูนะครับ ที่เห็นอยู่ ไม่ว่าจะเป็นเมนูปากกานะครับ ทางนักเรียนและอาจารย์จะมีเหมือนกัน เมนูการเน้นข้อความ เมนูการพิมพ์ตัวอักษร เมนูยางลบ 4 เมนูทางด้านขวานะครับ จะมีเหมือนกันทั้งอาจารย์และนักเรียน และการใช้งานก็จะเหมือนกันด้วยนะครับผม ส่วนเมนูทางซ้ายนะครับ ก็จะมีตั้งแต่บรอดแคสต์ การส่งไฟล์นะครับ แล้วก็การขอความช่วยเหลือ การที่เห็นนะครับจะเหมือนคล้ายๆกัน แต่ว่าการใช้งานจะแตกต่างกันนะครับ ผมขออธิบายเมนูที่ใช้เหมือนกันก่อน ปากกานะครับ การใช้งานสัมผัส1ครั้งคือการเลือกอุปกรณ์ สัมผัสอีก1ครั้งคือการเลือกสีของอุปกรณ์นะครับ สัมผัส1ครั้งคือการเลือกอุปกรณ์ สัมผัสอีก1ครั้งคือการเลือกสีของอุปกรณ์นะครับ ของอาจารย์ตอนนี้นะครับ คือเมื่อเขียนอะไรลงไปแล้วในเนื้อหานะครับ ส่วนต่างๆที่ได้เขียนเพิ่มลงไปนั้น จะไปโชว์ในเครื่องของนักเรียนด้วยครับผมจะสาธิตให้ดูนะครับ ผมจะใช้ปากกาเป็นสีน้ำเงินนะครับ เขียนวงกลมลงไปนะครับ เห็นไหมครับ ทั้งอาจารย์และของนักเรียนก็จะเขียนเป็นวงกลมเหมือนกัน ต่อไปก็เป็นเมนูการใช้ยางลบนะครับ สัมผัสเพื่อเลือกใช้ยางลบ เมื่อต้องการจะลบวัตถุนะครับ ให้คลิกที่ในส่วนที่เขียนลงไปนะครับ ก็จะเป็นการลบ เมนู 4 เมนูนี้ทางด้านขวานะครับ เครื่องนักเรียนและเครื่องอาจารย์จะมีเหมือนกัน ต่อไปเป็นเมนูทางด้านซ้ายบนบ้างนะครับ เมนูนี้คือเมนูของความช่วยเหลือนะครับ การใช้งานของอาจารย์และนักเรียนจะแตกต่างกันอยู่นิดหน่อย ของนักเรียนนะครับ จะเป็นการร้องขอความช่วยเหลือไปที่อาจารย์นะครับ ส่วนอาจารย์จะทำได้แค่ดูว่านักเรียนคนใดขอความช่วยเหลือมา ผมจะลองสาธิตให้ดูนะครับ เมื่อนักเรียนต้องการความช่วยเหลือนะครับ ก็ให้พิมพ์ลงไปเลยนะครับ เช่นช่วยด้วยนะครับ แล้วเมื่อนักเรียนกดตกลงไปนะครับ สังเกตบริเวณนี้ก่อนนะครับ ของอาจารย์จะเป็นสีดำอยู่ เมื่อนักเรียนกดคำว่าตกลงเข้าไป สิ่งที่เปลี่ยนไปก็คือรูปนักเรียนคนนี้ที่ยกมือครับจะเปลี่ยนเป็นสีน้ำเงิน แล้วอาจารย์ก็กดหนึ่งครั้งนะครับ ก็จะเห็นว่านักเรียนคนใดขอความช่วยเหลือมา ครับผมวิธีการใช้งานของความช่วยเหลือของนักเรียนคือ กดหนึ่งครั้งพิมพ์ข้อความ เพื่อที่จะส่งไปหาอาจารย์ผู้สอน และอาจารย์ผู้สอน ทำหน้าที่เปิดดูนะครับว่านักเรียนคนใดขอความช่วยเหลือมา เมนูต่อไปคือเมนูการส่งไฟล์นะครับ บริเวณนี้ นะครับที่เป็นรูปแฟ้มต่างๆครับ หรือว่าเอกสารต่างๆที่จะนำมาเปิดในเนื้อหานี้นะครับ อาจารย์จะต้องทำการเพิ่มเข้าไปก่อน เพิ่มเข้าไปในขั้นตอนการสร้างบทเรียนนะครับ เมื่อเพิ่มเข้าไปแล้ว เนื้อหาต่างๆที่ได้ทำการเพิ่มเข้าไป จะมาอยู่ในส่วนนี้ด้วย เมื่ออาจารย์สัมผัสหนึ่งครั้ง คือการเปิดเนื้อหาที่ได้ทำการ เพิ่มเข้าไปนะครับ แล้วก็ทำการเลือกเนื้อหาที่จะทำการเปิด ผมจะลองเปิดดูนะครับ เป็นไฟล์ PowerPoint นะครับ เมื่อเปิดแล้วเนี่ย เครื่องอาจารย์ก็จะทำการรันแอปพลิเคชัน ที่ใช้ในการรันไฟล์โดยอัตโนมัตินะครับ ส่วนเครื่องนักเรียนนะครับ ก็ทำการเลือกเลยครับว่าจะใช้แอปพลิเคชันไหน ในการเปิด ก็จะเห็นว่าเนื้อหาต่างๆนะครับ ก็จะส่งไปที่นักเรียนโดยอัตโนมัติ คือเมื่ออาจารย์เปิดไปด้วยนักเรียนก็จะทำการเปิดตามไปด้วย นะครับ ส่วนนี้ คือขั้นตอนต่อไปคือขั้นตอนการย้อนกลับนะครับ ทำได้โดยให้อาจารย์กดปุ่ม back ย้อนกลับไปนะครับ บริเวณนี้ หนึ่งครั้ง ก็จะย้อนกลับสู่หน้าจอปกติ และเมื่อต้องการจะให้นักเรียนที่ทำการอ่านไฟล์ ย้อนกลับเข้ามาสู่บทเรียนได้ทำอย่างไรนะครับ ทำให้โดยการกดปุ่ม ล็อกหน้าจอ บริเวณทางด้านซ้ายล่างนะครับ เมื่อสัมผัสหนึ่งครั้ง เห็นไหมครับ ก็จะเห็นนักเรียนที่ได้ทำการ ล็อกอินอยู่ในระบบ ให้อาจารย์กดปุ่มล็อกทั้งหมด สังเกตหน้าจอนักเรียนใช่ไหมครับ จะเป็นคำว่ากรุณาใส่ใจกับบทเรียน เมื่อทำการล็อกทั้งหมดเสร็จแล้ว ให้อาจารย์กดปุ่มปลดล็อก หนึ่งครั้ง นะครับ นักเรียนที่ทำการเปิดเนื้อหาอยู่ ก็จะกลับเข้าสู่บทเรียนโดยอัตโนมัติ นะครับ เสร็จแล้วก็กดปุ่มย้อนกลับ อันนี้คือการใช้ฟังก์ชันของการเปิดไฟล์นะครับ ให้นักเรียนได้ทำการศึกษาดู